เอาเขาดูเด้อ เขาเถียงกันแล้ว
อ๋อแล้วมันสัมผัสใช่ไหมล่ะ
เองจะเองจะใส่เกียร์
อ๋อเดี๋ยวมันดันตูด
เออ เองจะใส่เกียร์ไปหน้าดิ
เออไหนคันเร่งอ่ะ
เอาคันเร่งเอาลองดูไหนคันเร่ง
มันก็เหมือนกับรถกระบะเอง
เอาสตาร์ทมา
เฮ้ย
มันเหมือนรถกระบะแต่ตัวเนี้ย
อุ้ยอย่ามันแลนลงสา
จ้า
เอา
มันเหมือนรถกระบะเองแต่ตัวนี้เองต้องทางขานิดหน่อยนะทางเบาๆเดี๋ยวเกียร์เนี้ยมันจะโดน
อันนี้ปองปองปองใส่เกียร์อะไรเกียร์หนึ่งบ่
เกียร์หนึ่ง
เออเอา
ทางดีๆเดี๋ยวเกียร์มันจะตรง
สตาร์ท
ไม่อันนี้ว่างแล้วใช่ไหม
เอาก็
ว่างดินี่นี่เนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่ไม่ต้องว่างได้แต่เนี่ยให้ว่างว่างแล้ว
ไหน
สตาร์ทวะ เหยียบคลัตช์
ไหนล่ะ
นี่คลัตช์อยู่ฝั่งนี้เออเหยียบให้สุดเออ
ไม่คะ
เอาเหยียบเออ เอาสตาร์ทวะ
เบงเหยียบเบงเองทีทีอีก
เออมันไม่ไป
ทีบีก
มันไม่ไปขายเล็กเนาะเบงเองเอ้ยเบงเบงเดี๋ยวออกตนนะ
เออเออเออนั่นแหละ เออยกผานขึ้น
ไปมีด
ยกใบมีดขึ้น
แล้วปล่อยได้ยัง
ยัง
เอาเองไม่ใส่เกียร์เองก็ปล่อยได้ดิ
ยกใบมีด ยกใบมีด
อันนี้เหรอ
เออ ยกขึ้นวะ
ไม่
ยกขึ้น
ไอ้ก็นึง
ของเบอร์มันไม่เคย
นู่
มันไม่วิ่งไงยังไม่ใส่เกียร์เลย
เอายกเออเอ
เออ
อยก ขาบหอดยกอีกเออ พอ
แล้วไปต่อยังไงต่อ
เนี่ย งานไอ้นี้ถอยหลัง
แล้วไหนคันเร่งอ่ะ
นี่นี่นี่นู่นคันเร่งอยู่นู่นนะเล็กๆอ่ะเหยียบเออเบิ้ลดูอ่ะ
นี่นะ
เอ๊ะ เฮ้ยเบิ้ลไปใส่เกียร์ไปนะ ปุ๊บปุ๊บ
เอางานไอ้นี้ถอย
มาถอย
ไม่
เอองานถอย
ไม่ออก
เออ
ดูนะ
อย่างนี้เบรกไม่ได้
เอาเนี่ยที่เองดึงมาหลังเอาเอา
เอา
มาดู
หักซ้ายนิดนึงหักซ้ายนิดนึง
เออ
เออไปไป
เบรก
โอ้ยใส่โลให้เอาใส่เกียร์โลซี
ไม่เบรกอันไหนอ่ะ
เออนั่นแหละไปอ่ะช้าๆไปวะ
ไม่เบรกอันไหนบอก
นู่น
โอ้ เบรกก็อยู่มือรถกระบะเลยเออ
เออ
เออเออ
เออ
เฮ้ยบ่หูจักเบรกแม่
ใส่เกียร์แล้วใช่ไหม
เออไอใส่เกียร์หน้าวะ
เอาอะไร เหยียบขาดิเหยียบขา
เหยียบคาด
ขามันไม่ถึง
ขาไม่ถึง เอา
โอ้ยเจ็บขาแล้วอ่ะ
อีกอันนั้นไม่ได้ว่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างฮาล่ะ
ใช้แรงตรงเนี้ยมันไม่มีตัวยกขึ้นมาเนี่ยตรงนี้โอ้ มัน
ยิ่งกว่าขาแล้วกระบะเลย
เอกเลื่อนเลื่อนเบาะได้ไหมอวม
ยี่เลือดบ่ออะไรนี่รถกระบะบ่
เอา
เออเอาเหยียบ เอาใส่เกียร์ไปข้างหน้าหักขวาไป
ไหนใส่
เนี่ยด้านนี้ไปหน้า
อันนี้นะ
เออ ยกวะยกนิดนึงยกขึ้นนิดนึง เนี่ยเออเออหักขวาไปหักขวาไป หักขวาไปเดี๋ยวก็ชนไอ้อันหรอก เหยียบคันเร่งว่ะ เหยียบคันเร่ง เอ็งใส่เกียร์สี่ให้มัน ใส่เกียร์สี่ให้มัน
เหยียบเหยียบคลัตช์ก่อนเอาที่ไปเร็วเมื่อกี้เองเหยียบคลัตช์ที่อยู่
เอาใส่เกียร์สี่
เอาใส่สามมาก่อน
สีสีสีพอดีแหละ
สามมาพอดีมันเผื่อมันเร่งด้วยไงอันนี้
เอาเร่งวะ
เร่งดูก่อนนี้ เออเอาเหยียบคลัตช์ทดสอบเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกดูก่อนเหยียบเบรก
เออ
เออ
เอาลองดู
ขาไว้
ขายให้มันยาวๆเฮ้ยเคอรี่มาส่งของ
ส่งน้ำมันไหม
เอา ไปแรงๆไปแรงๆว่าเหยียบคันเร่งว่า เบิ้ลให้มันหอนนี่ แรงๆ เหยียบให้สุดอ่ะ อีก
แรงแล้ว
ไปวะไปนู่นอีก ปล่อยขาดไป หนูเองรู้จักดันไหมหนู เองไม่ดันผ่านขึ้นด้วยเออ ยกขึ้นนิดนึง ยกอันนั้นขึ้นนิดนึง เออ เอาไป เหยียบคันเร่งว่ะเหยียบคันเร่งว่ะไอ้เหยียบคลัตช์ทำไมให้เหยียบคันเร่ง
นี่เอ๊ะทำไมมันช้าแท้ที่แบบนี้กลัว
เอาไปอีก เอาเบิ้ลให้มันปูปูดิ
เอายกล้อ ไปหลังก่อน
เอา เบิ้ลเบิ้ลแรงๆ
ไปหลังก่อน
เบิ้ลให้สุดน่ะ
แล้ว
เออ แรงๆ เหยียบแรงๆมันไม่ไปเร็วหรอกมันเป็นสโลว์ มาข้างหน้า ใส่เกียร์มาหน้า ดูเจ๊จ๋าครับ มานี่เลยขับมานี่เลย ยกขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวก่อนปวดขา
ห่วย
ขาไม่ถึงอ่ะ
ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนอร์ ผมต้องดูเจ๊จ๋า เพราะว่าผมถือโทรศัพท์สองเครื่องใช่ไหม เผื่อใครอยากเห็น บางคลิปก็ เอาผานลงนิดนึง เอาผานลงนิดนึง เอาลงนิดนึงผานอะผาน ผานเอาลงนิดนึง พอพอเออแค่นั้นแหละมามาถึงเขาเนี่ย ดันมา ดันมาเลย เออมา มา มาเลย เอาลงอีก เอาลงอีก อีกนิดนึง พอมาถึงเขาเลย มานี่เลยเนี่ยถึงนี่เลยเหยียบแรงๆ เหยียบแรงๆ โอ้ เอ็งก็ไม่ยกผ่านเนาะ เออต่อยมา เอ็งทำอะไรเงี้ยน่ะเขาปรับพื้นที่ได้แล้วเอ็งทำอะไร
พอแล้ว
เอาเบิ้ลแรงๆ เบิ้ล เบิ้ล อีก เอาถอยไป
เหมือนตอนกลางคืนที่เป็นแบบของที่เขียวยกขึ้นยกขึ้นนะ
อีเดี๋ยวฝนตกไม่ตกดอกหิ่ง ฝนไม่ตกดอก ตกไหม
อันนี้มันรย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 อะ
ไม่โรยดอก เขาจะเอาให้เสร็จก่อน
พอแล้วดับไปแล้ว
นู้นนันไปถึงนู่นน่ะ นู่นน่ะ ข้างบนน่ะวิ่งไปเลยนั่นน่ะ ตีต้องเร่งแรงๆ มันจะดังหอน นู่นหักขวาไปนิดนึงอ่ะ หักขวานิดนึงเออไปเลย เหยียบแรงๆเหยียบให้มันดังตู้ดิ เหยียบแรงๆ เออเหยียบดันเหยียบเหยียบเออเหยียบ เออนั่นแหละ ถอย ถอยมาเหยียบมาอีกเหยียบมาอีกมาอีก ไม่เป็นไรมา เหยียบ อีกหลับตาทำไมขับรถหลับตาทำไม โอ้ ถอย เอาเดินหน้ามาใหม่ เนี่ยตรงนี้แหละฝั่งนี้แหละ พอ เอาผานลง สอนเจ๊จ๋าขับรถไถนี่ คือยากแท้นอ เอามาเลยมาเลย ตัดมา เจ๊แม่เรากระโดดแม่ดู เอาดันมาวะ โอ้ นี่เนี่ยดันตรงนี้ให้ได้เนี่ย พอพอ เอาผ่านลงนิดนึง เอาผ่านลงนิดนึง เอาผ่านลงนิดนึง
มาแล้ว ฝนตก
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ รอชมติดตามตอนต่อไปครับ